สวัสดีครับ Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้านชัยชาญเก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีนคลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของชาวปีนักษัตรจอพยากรณ์ดูดวงช่วง สิบสี่ พฤศจิกายนถึง สิบสาม ธันวาคม หกหก ในแง่มุมของการงาน การเงิน ความรัก ดาวเด่น และเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจมารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ในเรื่องแรกที่จะมาพูดถึงคือเรื่องของตัวตนนะครับชาวสุนัขนั้นนะครับมีความสามารถในการทำกิจการการงานทำงานร่วมกับคนอื่นได้ดีนะครับเรียกได้ว่าเก่งกับมวลชนคนเยอะๆ คุณทำงานได้แบบสมัครนักนะครับคุณทำงานได้แบบราบรื่นนะครับเข้ากับคนอื่นได้ดีทีเดียวนะครับไม่ไม่ว่า งานนั้นจะได้เงินหรือไม่ได้เงินก็ตามทีนะครับคุณก็สามารถทำมันได้ดีนะครับเรียกว่ามีศิลปะในการทำงานร่วมอื่นในการทำงานเป็นหมู่คณะทำได้ดีทีเดียวนั่นเอง ในมุมต่อไปนะครับก็คือเรื่องของจิตใจนะครับ จิตใจของชาวสุนัขนั้นนะครับ คุณนั้น เป็นประเภทแบบชอบสนุกสนานไปเรื่อยตามใจตัวเองอย่างที่สุดจะพูดอะไรก็เอาแบบที่คุณสบายใจสบายใจนั่นเองนะครับเรียกได้ว่า ใช้ชีวิตแบบชิลๆนะครับ อยากทำอะไรก็ทำไม่อยากทำอะไรก็ไม่ทำเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งแม้ว่าคุณจะติดนิสัยแบบสบายๆชิลๆนะครับแต่คุณก็เป็นประเภทแบบสามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่นได้ดีนะครับมีความสามารถพิเศษ ในการช่วยเหลือคนอื่นนะครับโดยไม่หวังผลตอบแทน และนี่ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์นะครับในการแก้ไขปัญหาของชาวจออีกด้วยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าแก้ไขปัญหาแบบสบายๆนะครับไม่ซีเรียสกับปัญหาที่เจอนั่นเอง ในมุมการงานนั้นนะครับชาวสุนัขนั้น มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงในการทำงานนะครับ และมีเสน่ห์ในการทำงานรวมถึงเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่คนรอบข้าง เป็นอย่างดีอีกด้วย ชอบทำงานหรือทำอะไรแล้วแต่ที่มันไม่น่าเบื่อนะครับมีความสนุกสนานไปด้วย และได้งานไปด้วยแบบนี้สไตล์ของจอเลยในช่วงเวลานี้ เรียกได้ว่าขอให้ได้งานที่มีความสุขทำแล้วมีความสุขทำแล้วเจอกับคนหมู่มาก ทำแล้วเข้าสังคมเรียกว่าคุณทำได้ดีเหลือเกินนะครับคุณมีความสนุกในการทำงานอีกด้วยนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรแล้วแต่นะครับคุณก็จะแก้ไขปัญหาได้ทั้งหมดนะครับด้วยความเผื่อแผ่เอื้อเฟื้อที่ดีนะครับรวมถึง มีความใจกว้างนะครับแก่คนรอบข้างอีกด้วยนะครับ มีความบรรลุมรวยนะครับในการทำงานสูงอีกด้วยนั่นเองนะครับทำงานแบบไม่เครียดไม่ซีเรียสอะไรแต่ว่างานออกมาต้องดีนั่นเอง แล้วการงานในความปรารถนาของชาวจอเป็นอย่างไรล่ะ คำตอบก็คือ อยากทำงานแบบง่ายๆสบายๆนะครับงานที่เหมาะกับคุณก็คืองานที่แบบสบายๆไม่ซีเรียสไม่ เครียดนะครับและ เป็นงานที่แบบช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยยิ่งดีนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าถ้าคุณทำงานพวกงานแนวแบบสังคมสงเคราะห์นะครับงานเกี่ยวพวกการศึกษาราชการงานกฎหมายงานขนส่งต่างๆหรืองานการกุศลต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าคุณชอบนักชอบหนาเทียวนะครับเรียกได้ว่าคุณได้งานและได้บุญได้ช่วยเหลือคนอื่นอีกด้วยนะครับเรียกว่าสไตล์คุณชัดเจนนั่นเองนะครับสำหรับชาวจอ คุณจอปรารถนาแบบนี้นั่นเอง ชาวจอชอบอะไรที่มันบุกเบิกบุกเบิกไม่น่าเบื่อและมีการแก้ปัญหาเยอะชาวจอถนัดนักแหล่นั่นเอง ในมุมการเงินนั้นนะครับถือว่าชาวจองานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขนะครับชาวจอนั้นมีความสุขในการทำงานจึงทำให้งานออกมาดีเมื่องานดีเงินก็ดีนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าชาวจอนั้นมีคนอุปถัมภ์ในเรื่องของการงานที่ดีนะครับเพราะว่าชาวจอไม่สร้างปัญหาให้กับเจ้านายไม่สร้างปัญหาให้กับเพื่อนร่วมงานนั่นเองครับจึงเป็นที่รักของคนใกล้ตัวของคุณอีกด้วยนะครับฉะนั้นเรื่องของการเงินจึงไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับเพราะว่าคุณมีคนอุปถัมภ์เยอะนั่นเอง ส่วนในเรื่องของเงินหมุนเวียนระยะสั้นๆนั้นนะครับชาวจอนะครับแม้ว่าจะมีเงินหมุนเข้ามาเยอะนะครับเครดิตค่อนข้างที่จะดี เพียงแต่ว่าคุณก็มักจะต้องมีการใช้จ่ายไปเยอะทีเดียวนะครับ ออกจากฟุ่มเฟือยไปสักหน่อยนะครับเพียงแต่ว่าคุณก็ยังเอาตัวรอดไปได้แบบสบายๆนะครับแม้ว่ารายจ่ายของชาวจอนั้นนะครับจะเพียวมากเกี่ยวพันกับลูกๆหลานของคุณนะครับเรื่องของความรู้นะครับ ต่างๆเนี่ยก็ตามทีนะครับแต่ว่าชาวจอก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแม้ว่าจะมีรายจ่ายเยอะแต่คุณก็มี ระบบในการใช้เงินที่ดีมีระเบียบในการหาเงินที่ดีนั่นเองนะครับฉะนั้นชาวจอจึงไม่มีปัญหาอะไรเลยนั่นเอง แล้วการเงินในความคาดหวังของชาวจอคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ ชาวจอนั้นนะครับต้องการหาเงินโดยใช้สติปัญญาอันเฉลียวฉลาดของคุณนะครับรวมถึงไหวพริบที่ดีนะครับชาวจอนั้นชอบอะไรที่มันแบบ คิดเร็วพูดเร็วทำเร็วนะครับ ตรงไปตรงมานะครับเรียกได้ว่าแบบเนี้ยชาวจอหาเงินได้สบายๆอีกด้วยนะครับรวมถึงชาวจอมีความสามารถในการสังเกตเรื่องของการเงินเป็นอย่างดีอีกด้วยนะครับฉะนั้น เรื่องของการเงินในแบบที่ชาวจอชอบก็คือเรื่องของ งานที่มันแบบไวๆเงินได้ไวๆนะครับไม่ต้องเสียเวลานะครับรวมถึงใช้อะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารประสานงานนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าชาวจอนั้นนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยเพราะว่าชาวจอ เรียกได้ว่าหยิกหยอกในการหาเงินได้ดีนะครับสบายๆในการหาเงินนั่นเองนะครับนี่เรียกว่าสายปรารถนาของชาวจอนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปความรักความสัมพันธ์ของชาวสุนัขนั้น ด้วยชาวจอนั้นนะครับเป็นคนที่รักพวกรักพ้องนะครับทำอะไรต้องรวดเร็วทันใจฉับไวไม่เยินเยอะไม่น่าเบื่อ รวมถึงรักอิสระและมีความมั่นใจในตัวเองสูงเทียว ด้วยความที่ชาวจอนั้นนะครับมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเยอะและเข้ากับคนอื่นได้ดีนะครับฉะนั้นต้องระวังปัญหาเรื่องของความรักจะมาเกี่ยวเนื่องกับเรื่องงานนั่นเองนะครับคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับระวังจะเกิดการเข้าใจผิดเพราะว่าคุณไปสนิทกับเพื่อนร่วมงานที่เป็นเพศตรงข้ามมากจนเกินไปนะครับทำให้คุณแฟนคุณหึงและเข้าใจผิดได้นั่นเองนะครับ ส่วนคนที่ยังโสดอยู่นะครับก็ต้องระวังเรื่องของชู้สาวนะครับเพราะอาจจะไปพัวพันกับคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของแล้วแบบ ไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็ได้นะครับด้วยการที่ชาวจอ เป็นคนที่มีเสน่ห์ในการทำงานมีเสน่ห์ในการคบค้ามีเสน่ห์ในอัธยาศัยที่ดีนั่นเองนะครับจึงทำให้อาจจะเกิดเรื่องปวดหัวกวนใจให้กับชาวจอได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั่นเอง แล้วความรักความปรารถนานะครับที่คุณต้องการในเรื่องของหัวใจนั้นคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ ชาวจอนั้นนะครับต้องการความสัมพันธ์ที่ perfect คำว่า perfect ในที่นี้ก็หมายถึงว่า มีความคิดความอ่านที่มั่นคงในความรักนั่นเองนะครับ อยากได้คนรักที่มีความหนักแน่นในความรักนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเธอสถานการณ์อะไรเสียงซุบซิบนินทาขนาดไหนก็ไม่ไหวติงหนักแน่น ไว้ใจกันซึ่งกันและกันนั่นเอง และไม่จู้จี้จนชาวจอรู้สึกอึดอัดนั่นเองนะครับชาวจออยากได้ความรักแบบนี้นั่นเอง แล้วคนในสังคมมองคุณชาวจออย่างไรล่ะ คำตอบก็คือพวกเขามักจะมองคุณว่า คุณมีสไตล์การใช้ชีวิตแบบนักสืบ เป็นคนที่มีความสามารถในเรื่องของการช่างสังเกตมากๆรวมถึงมีสติปัญญาที่ฉลาดเฉลียวเหลือเกินนะครับว่องไวทำอะไรที่มันแบบตรงไปตรงมานะครับและชอบช่วยเหลือผู้อื่นเป็นอาจินอีกด้วย เรียกได้ว่าพวกเขาทึ่งคุณในความมีน้ำใจของคุณและการบริหารเสน่ห์ของคุณนั่นเอง มาดูในมุมโอกาสและโชคลาภของชาวจอกันบ้างนะครับ ชาวจอนั้น มีความรอบคอบในการคบคน สามารถที่จะกรองคนที่คุณคบได้เป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าคุณจะคบกับใครที่ฐานะต่ำกว่า หรือฐานะแบบไหนก็ตามทีนะครับคุณ มีวิธีเอาตัวรอดมีวิธีในการผูกมิตร มีวิธีในการสร้างมิตรมีวิธีในการทำให้การประสานงานทุกอย่างราบรื่นอย่างที่สุดอีกด้วยรวมถึงนะครับชาวจอนั้นนะครับโชคลาภนั้นจะมาจากความอดทน ความอึด การเรียนรู้อย่างไม่ย่อท้ออย่างยาวนานนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าชาวจอมีน้ำอดน้ำทนสูงเหล่านี้ เป็นโอกาสอันดีและโชคลาภของชาวจออีกด้วย มาดูในมุมดาวเด่นกันบ้างนะครับดาวเด่นของชาวจอในช่วงนี้ก็คือเลข เจ็ด และเลขหกนะครับ มาดูบทสรุปกันบ้างนะครับ เปรียบเลยได้ว่าเป็นสุนัขที่คนรวยเลี้ยงดูอย่างดีนะครับ หากทำราชการหรืองานอาสาเจ้านายเนี่ย สามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้อย่างสบายๆนั่นเองนะครับส่วนอาชีพพวกค้าขายทำสวนหรือทำนาเนี่ยเรียกได้ว่าไม่อายเพื่อนนั่นเองนะครับเรียกได้ว่า ทำอะไรแล้วแต่ประสบความสำเร็จทัดเทียมกับเพื่อนบ้านอีกด้วย โดยอาศัยความมานะอดทนและปัญญาที่ดีรวมถึงความซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่คุณทำอยู่นั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับชาวปีนักษัตรจอดูดวงช่วง สิบสี่ พฤศจิกายนถึง สิบสาม ธันวาคม หกหก หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ